สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Chaiwat Ru Channel นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทซูซูกิเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะพาทุกท่านมา พบกับรถซูซูกิรุ่นไหนนะครับครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาดูกับรถ SUZUKI CELERIO นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น SUZUKI CELERIO ใน รุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี นะครับที่ทุกคนคิดว่ามันเล็กแล้วคนตัวใหญ่จะเข้าไปนั่งไม่ได้นะครับวันนี้มาดูกันเลยนะครับว่าคนหุ่นใหญ่ๆอย่างผมนะครับผมหนักอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะเข้าไปนั่งแล้วมีพื้นที่เหลืออยู่ขนาดไหนนะครับลองตามไปดูเลยครับ นี่นะครับภายในจะเห็นสังเกตได้ว่าภายในนะครับ ค่อนข้าง มีไปนั่งที่นะครับ นี่นะครับ สรีระของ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 ผมนะครับผมหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมยังเข้ามานั่งสบายเลยนะครับ นั่งนั่งได้สบายเลยเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับด้านบนเหลือเยอะมากนะครับด้านบนบนเหลือเยอะมากนะครับ นั่งได้สบายไม่อึดอัดเลยครับ พื้นที่กว้างมากดูตัวใหญ่อย่างนี้นะครับขึ้นนั่งรถได้นะครับดูเลยขึ้นได้สบายเลย ครับได้ได้ ครับ เห็นไหมครับหนักหนึ่งร้อยยี่สิบยังขึ้นมานั่งขับได้สบายนะครับอย่าคิดว่ารถ Suzuki Suzuki Celerio นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี เนี่ยจะเป็นรถเล็กแล้วคนตัวใหญ่ๆอย่างผมจะนั่งไม่ได้นะครับ ลองลองดูกันได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับรถ SUZUKI CELERIO นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี นะครับกับคนที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบตัวใหญ่ๆอย่างผมนะครับเข้าไปนั่งได้นะครับ วันนี้นะครับผมมีข้อดีของรถ SUZUKI CELERIO มาฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมีรุ่นไหนมาอีกนะครับลองมาคอยติดตามกันดูนะครับสวัสดีครับ